เมื่อวานลูกศิษย์อาจารย์นะ อาจารย์กลับไปในระหว่างเดินทางจากที่ บรรยายหรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อวาน แล้วก็กำลังเดินทางไป โรงแรมใช่สิกลับจะจะบรรยาย ก็กลับไปช่วงค่ำ พอเวลาอาจารย์กำลังเดินทางอยู่ก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดพูดเรื่องแผ่นดินไหว ลูกศิษย์อาจารย์แต่ละคนแล้วก็พวก เอฟ ซี แต่ละคนเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันเข้ามาในกลุ่มอาจารย์นะเข้ามาในขณะที่ไลฟ์สดมันบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสติสตังค์เตลิดเปิดเปิงหมดเลยไอ้ที่มันภาวนามาดิสูญหายหมดเลยความกลัวเข้าครอบงำความตายนี่เข้าจู่โจมมาหมดแล้ว มันบอกอาจารย์หนูนี่ใส่ตีนหมาเลยเมื่อวานนี้ วิ่งตีนแตกเลยสับไม่ยับเลยเมื่อวานนี้แต่ละคนแต่ละคนสติมันเตลิดเปิดเปิงมันวิ่งมันบอกว่ามันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันวิ่งลงมาจากคอนโดชั้นสูงๆลงมาข้างล่างได้ยังไงแล้วมันลงมายืนอยู่ข้างล่างได้ไงสติสัมปชัญญะมันไม่รู้เนื้อรู้ตัวในขณะนั้น มันบอกว่ามันกลัวความตายจนไม่กล้านอนในคอนโดมันกลัวมากมันกลัวที่จะเข้าตึกสูงๆมันกลัวเขาจะเข้าตึกแล้วล้ามันแบบมันเหมือนฝังใจแล้วอย่างเงี้ยมันบอกสติมันหลุดหมดเลยเพราะอะไรมันไม่ใช้มรรควิธีเหล่านี้ไปแก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ พอเวลาความกลัวเข้าจู่โจมไอ้ตัวที่มันภาวนามาเนี่ยเป็นที่พึ่งให้กับมันไม่ได้เลยเพราะอะไรมันฝึกมาไม่ดีพอ คนฝึกมาดีพอเนี่ยมันจะพิจารณาทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแต่ก็มีบางคน บางคนเนี่ยบอกเลยบอกว่าโอ้โหอาจารย์เมื่อวานนี้แบบเป็นวันแบบพิสูจน์เลยว่าเราเนี่ยภาวนาดีขนาดไหน บางคนมันบอกว่ามันเนี่ยพุทโธติดใจไม่ให้หลุดจากกันเลยมันยื้อยุดฉุดกระชากในคำว่าพุทโธเนี่ยติดเอาไว้ไม่ยอมให้หลุดเลยก็มีหลายคนมาบอกว่าเมื่อวานนี้อยู่บนคอนโดในขณะที่เดินลงมาขณะที่วิ่งลงมาเนี่ยมันคิดพุทโธอยู่ในใจตลอดเวลาไม่ยอมให้หลุดออกจากกันเลยก็มีเหมือนกันนั่นหมายความว่ามีทั้งคนที่สอบผ่านและมีคนที่สอบตกเมื่อวานนี้หลายคนจากหลักการปฏิบัติจากเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ว่าใครมีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายได้ดีกว่ากันเนี่ยมันเป็นตัวเห็นเป็นตัวพิสูจน์ทราบเป็นตัวที่สามารถมองทุกอย่างได้อย่างชัดเจนว่าเราเข้าใจหลักคำสอนและเราปฏิบัติตามหลักคำสอนเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเองได้มากขนาดไหนคำถามเมื่อวานทุกข์กันนะ ทุกข์ขนาดเราไม่อยู่ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวเรายังทุกข์ใจเลยถูกต้องป่ะเพราะเรารู้สึกสลดสังเวชเรารู้สึกเสียใจรู้สึกสงสารกับคนที่กำลังเผชิญกับเหตุปัจจัยของแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้เนี่ยความทุกข์มันเข้าจู่โจมเราด้วยกันทุกคนไม่มีใครเดินสู่ความ เสื่อมจากไม่มีใครเขาเรียกว่าไม่มีใครเดินออกจากความทุกข์เลยเมื่อวานเพราะอะไรมันโดนความทุกข์เข้าจู่โจม คนเนี่ยเกลื่อนกลาดเดือดดาลลงเต็มตึกแล้วที่มันน่าหดหู่ที่สุดคือตึกถล่มใช่ไหมถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาคนวิ่งหนีตายกันในขณะนั้น แล้วมันน่าสลดสังเวชที่สุดคือคนที่ติดอยู่ในตึกอะ ที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างบางคนอาจจะติดอยู่ในซากปรักหักพังอาจจะมีเศษอิฐเศษปูนเนี่ยซ้อนๆกันไว้แล้วเขาอาจจะอยู่ในช่องใดช่องหนึ่ง ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเขาเขารอดอยู่แต่ยังไม่รู้ว่า การช่วยเหลือหรือการเข้าถึงของการช่วยเหลือจะเข้าถึงตัวเขาเร็วเพียงพอต่อการที่เขาจะทนต่อต่อการที่อยู่ในนั้นได้หรือเปล่าเนี่ยความกลัวมันเกิดขึ้นกับเราหมดตลอดเวลาดังนั้นเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราประมาทแม้จะเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว ความทุกข์เนี่ยจะเข้าจู่โจมเราทันทีแต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายมันเสมอไม่ว่าจะเหตุการณ์ใดเวลาใดก็ตามเราจะมีสติรอคอยมันจะไม่มีความประหวั่นพรั่นพรึงต่อความกลัวนั้นได้เลย เพราะนั้นก็ต้องฝึกตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเยอะๆเนี่ยแหละเราทำให้เรารู้เลยว่าการปฏิบัติธรรมตอนเราจะตายอ่ะเราจะรอดหรือไม่รอดเช็คง่ายๆอย่างนี้เลยว่าถ้าตายแล้วเนี่ยเราจะไปเกิดเป็นอะไรเนี่ยเช็คจากตัวนี้เลยง่ายที่สุดวิธีการเช็คเร็วที่สุดง่ายที่สุดคือเช็คจากจิตเราในขณะที่เวลามีความทุกข์เข้าจู่โจมอ่ะเราคิดไปในทางไหนคิดไปในทางกุศลหรือคิดไปในทางอกุศลที่มีความหวาดความกลัวอยู่ตลอดเวลาถ้าเราคิดไปในทางใด นั่นแหละเป็นทางนำไปสู่ตัวที่เราจะไปสู่การเกิดเพราะฉะนั้นเราเช็คตัวเองซิว่าเมื่อวานเนี่ยความกลัวเข้าจู่โจมเราไหมถ้ามันกลัวจนจิตตกวิปลาสจนเกิดความตกใจขาดสติสัมปชัญญะถ้าตายในขณะนั้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นที่ไปเลยแต่ถ้าสามารถตั้งสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายได้อ่ะอันนี้ผ่านรอดได้มีโอกาสไปสู่สุคติโลกสวรรค์ตามกระแสแห่งความลาดเอียงเทเอียงแห่งความเคยชินของตนประมาณนี้เนาะ